ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นที่เราจะนำเสนอก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเทคนิคในการตัดแต่งผล การมองภาพว่าเราจะทำการไว้ผลในลักษณะแบบไหน คือเนื่องจากในปีการผลิตนี้เนี่ยโดยรวมครับ บางสวนหรือบางต้นอาจจะมีผลผลิตที่มีปริมาณที่เลือกได้ ก็ย่อมมีการตัดแต่งได้ หมายความว่าเราไว้ได้ทั้งจำนวนทั้งตำแหน่งและการกระจายตัว แต่ในทำนองกลับกัน ในส่วนของบางครั้ง เราพบว่าด้วยปริมาณดอกที่ออกค่อนข้างจะน้อย บางต้นออกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่ม บางต้นอาจจะออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทรงพุ่ม แต่บางต้นก็ออกดี อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้ว เราก็จะมามองในประเด็นที่ว่า แล้วในกรณีที่เรามีดอกจำนวนน้อย หมายความว่าถ้ามันจะดก ดอกจะมากก็มากอยู่ซีกหนึ่ง หรือส่วนหนึ่ง ฉะนั้นในกรณีปีการผลิตนี้เนี่ย จึงมีคำพูดว่าขอให้มีผลผลิตเถอะ รุ่นไหนมันก็ดีทั้งนั้น ผมเองก็ย้ำมาตลอดว่าเราจะต้องทำผลให้ติดให้ดีที่สุด ซึ่งหลายท่านก็ตั้งใจทำกันและผลที่ได้ก็ถือว่าเป็นที่พอใจ ถ้าจะพูดถึงโดยภาพรวมเนี่ย ปีนี้กระบวนการ ช่วยให้ผลทุเรียนติดดีนั้นสมบูรณ์แบบ เริ่มตั้งแต่การบำรุงดอกการฉีดปัจจัยไปที่ดอก การช่วยผสมเกสร การจัดการน้ำแล้วก็การระมัดระวัง เป็นเพจที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีผลผลิตให้เลือกได้ ทีนี้ประเด็นมันก็จะมีอยู่ในลักษณะหนึ่งที่เป็น เป็นทั้งคำถามเป็นทั้งคำขอคำแนะนำแล้วก็เป็นข้อสงสัยว่า ในลักษณะบางสวน เรามีทุเรียนครึ่งทรงพุ่ม หรือมีครึ่งซีก ถ้าเราต้องการที่จะไว้ผลผลิตให้มากเนี่ยมันจะไว้ได้ไหม ผมยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วทุเรียนต้นนี้ จะมีผลผลิตกระจายทั่วต้นตามสถิติเนี่ยหกสิบผล แต่ปีนี้บางส่วนครับมันออกดอกน้อย บางซีกไม่ออก ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ สามสิบ ผล ทีนี้ใน สามสิบ ผลเหล่านี้นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า ผลล่ะ เราจะไว้ได้หรือไม่ทั้งๆที่อยู่ในซีกเดียวกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีเหตุจำเป็น ที่เราจะต้องดำเนินการในลักษณะดังกล่าว ทีนี้ในการวางตำแหน่งของผลนั้นมันจะมีอยู่สองลักษณะ วางผลเป็นกลุ่มกับวางผลกระจาย ในลักษณะของการวางผลเป็นกลุ่มนั้นก็คือเป็นรุ่นเดียวกันติดผลแล้ว อย่างนี้ เราก็คงจะไว้ได้ในระดับหนึ่ง พี่น้องเกษตรกรครับ เรามีงานศึกษาเรื่องนี้เราพบว่าถ้าเราไว้เป็นกลุ่ม การแข่งขันซึ่งกันและกันในกลุ่มเขาจะเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่เพียงพอหรือพลังงานไม่เพียงพอ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะเกิดการแข่งขัน มันจะมีผลในกลุ่มนั้นฝ่อไปเองโดยธรรมชาติ หลายท่านคงอาจจะเจอเคยเจอเคยพบนะครับ บางครั้งเรามองไปว่าทุเรียนเราโยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาทำไมมันมีอยู่ลูกหนึ่งฝ่อแห้งอยู่ในนั้น นั่นคือคำตอบว่าเขาเกิดการแข่งขันเกิดการแย่งกันในกลุ่มพลังงาน เราก็สามารถที่จะเป็นคำตอบได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของโรคที่ไปทำลายผล เพราะถ้ามันเป็นโรคพืชมันต้องเกิดทั้งกลุ่ม เพราะฉะนั้นในกรณีคำถามตรงนี้ผมก็ต้องเรียนนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้ ในส่วนของกรณีเรามีทรงพุ่มเต็มเราได้หกสิบผล เรามีครึ่งซีก เราจะได้ผลผลิตประมาณสามสิบผล เราจะเพิ่มไปอีกสิบห้าผลเป็นสี่สิบห้าผล ไว้ได้แน่นอนครับ และตำแหน่งที่เราควรจะไว้ก็จะต้องเป็นกิ่งใหญ่ที่อยู่ใกล้ลำต้น คือเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าทุเรียนเนี่ยเขาแบ่งท่อน้ำท่ออาหารกันคนละซีกด้าน ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก แต่บางครั้งเนี่ยผมอยากจะนำเรียนว่าบางครั้งตำแหน่งของผลที่อยู่ใกล้ลำต้น หรือใกล้กิ่งใหญ่ เราไว้เป็นกลุ่ม ในการไว้เป็นกลุ่มนั้นเขามีความสามารถมีศักยภาพที่จะดึงพลังงานมาได้ ก็สามารถที่จะไว้เพิ่มได้แน่นอน เขาดึงพลังงานจากในส่วนของลำต้นมาช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการดึงจากปลายกิ่งเข้ามานะครับ ด้านบนไม่มีผลผลิต พลังงานก็จะไหลลงมา พอไหลลงมาเสร็จกลุ่มผลที่มีอำนาจมีไว้กลุ่มใหญ่ ก็จะดึงจากลำต้นเข้ามาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ยกตัวอย่างให้เห็นเป็นที่ชัดเจน พี่น้องเคยเห็นนะครับ มันมีกิ่งหนึ่ง มีผลผลิต สามสี่ ลูกเป็นกลุ่ม แล้วกิ่งนั้นเนี่ยหัก กิ่งหักปลาย แต่ทุเรียนทั้ง สามสี่ กลุ่มนี้ ยังคงเจริญเติบโตได้จนเก็บเกี่ยวได้ ทั้งๆที่ในกิ่งนั้นไม่มีใบเลย นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่าท่านสามารถที่จะไว้ผลผลิตตรงนี้ได้ นี่คือประเด็นแรกนะครับ ทีนี้มีประเด็นต่อมาว่าแล้วการคำนวณล่ะ เราคำนวณอย่างไร เรื่องนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในเทคนิค อย่าลืมนะครับว่าการตัดแต่งผลเป็นเทคนิค เป็นเรื่องของการจัดการและเป้าหมายก็คือการตลาด ช่วงนี้ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด ช่วงพลิกลูก Black พลิกช่วยให้ขึ้นลูกเร็ว คั่วผลใหญ่และเหนียว ช่วยลดการหลุดร่วง สูตรพิเศษเห็นผลเร็ว Black Simino เป็นสาหร่ายสูตรพิเศษบวกอะมิโน จากประเทศเกาหลี ช่วยเร่งการสะสมอาหาร ช่วยเร่งขยายขนาดของผล ช่วยให้ผลโตเร็วและมีคุณภาพที่ดี Black Calbo แคลเซียมบวกโบรอนอะมิโนคีเลต เพิ่มการผสมเกสร เพิ่มการติดผล ลดการหลุดร่วง อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิ อะมิดา สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อครีมกำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยแป้งแมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งอัตราการใช้ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรโพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคยอดเน่าโรคราน้ำค้างไม่มีพิษตกค้างป้องกันโรคพืชปลอดภัยจากโรคพืชอัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ตับในส่วนของ บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัดนะครับผมก็อยากจะนำเรียนผลิตภัณฑ์ว่า มีโพลิมิลฟลอร์โฟน เป็นสูตรสำเร็จที่เราเคยจำกันได้โพลิมิลฉลากสีเขียวและฉลากสีส้มถ้าเป็นฉลากสีเขียวก็จะใช้บำรุงนะครับส่วนสีส้มนั้นก็เพิ่มส่งเสริมการออกดอกมีแจนไนท์แจนไนท์เป็นสารในกลุ่มของอีบาเมกตินเบนโทเอตในการควบคุมแมลงโดยเฉพาะในกลุ่มของเพลี้ยไฟมีโตลอสนะครับเป็นสารในกลุ่มของไทยามีท็อกแซมซึ่งเราก็นำมาใช้ในการควบคุมแมลงที่ควบคุมยากจะเป็นในเรื่องของเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอย มีลุยจิสามสิบห้านะครับเป็นอิมิดาโคปิก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนนี้เราก็นำมาใช้ในการควบคุมเพลี้ยไฟมีไดอะซินอนนี่คือผลิตภัณฑ์ที่อยากจะย้ำสำหรับบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา เราฟังสาระกันต่อได้เลยครับ เราก็จะมาดูว่าตอนนี้เราจะไว้จำนวนผลเท่าไหร่ต่อต้นมันก็มีหลักการในวิธีคิดเช่นเดียวกันในการว่าอย่างกรณีการตัดแต่งผลทุเรียนน่ะมันมีความจำเป็นหรือไม่ความจำเป็นนั้นต้องตอบได้เลยครับว่าต้องมีความจำเป็นแต่ประเด็นนั้นคือจะตัดแต่งอย่างไร และตัดแต่งในลักษณะเมื่อไหร่ ที่สำคัญคือเราจะแต่งผลในปริมาณเท่าไหร่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราจะพูดว่ามีสูตรสำเร็จไหมก็คงตอบได้ว่าก็พอมีบ้างครับเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ใช่สูตรสำเร็จ เพราะว่าในส่วนของการตัดแต่งผลทุเรียนนั้นมันเป็นเรื่องของเทคนิคเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการคำนวณปริมาณผลผลิตและที่สำคัญไม่ใช่แค่นี้ครับมันจะส่งผลไปถึงคุณภาพและวันเวลาของการเก็บเกี่ยว ก่อนอื่นนะครับผมจะต้องย้อนข้อมูลกลับไปก่อนว่า ทุเรียนถ้ามีผลผลิตมาก การสุกแก่จะช้า ทุเรียนถ้ามีผลผลิตน้อยการสุกแก่จะเร็ว แต่ในทำนองกลับกันครับถ้าทุเรียนมีผลผลิตน้อย สิ่งที่จะเป็นผลกระทบก็จะกลายเป็นขนาดน้ำหนักคุณภาพ ซึ่งผลจะโต เปลือกจะหนาคุณภาพไม่ได้ การตลาดซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ขณะนี้เนี่ยเขารองรับทุเรียนแค่สามกิโลบวกลบ ในหนึ่งเกาะสิบแปดกิโลเนี่ยควรจะมีทุเรียนหกผล นี่เป็นประเด็นเลยนะครับที่เราเองนั้นจะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ ถ้าเราแต่งหรือไว้ผลจำนวนมาก ผลกระทบก็คือเมื่อการสุกแก่จะช้าบางครั้ง การชะงักการเจริญเติบโตคุณภาพเนื้อภายในก็จะไม่ได้ หรือบางครั้งผลก็อาจจะไม่ได้น้ำหนัก รูปทรงผอมพลูไม่เบ่ง คือทั้งหมดเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสิ้น ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรกับการที่เราจะคำนวณหรือประมาณการว่าเราไว้ผลผลิตที่พอดี พี่น้องเกษตรกรครับ เรามีงานวิจัยเรื่องนี้ซึ่งขออนุญาตเรียกกันว่าเป็นงานศึกษาก็แล้วกัน เพราะเราไม่ใช่นักวิชาการ เราแค่เป็นผู้ปฏิบัติการแล้วหาคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ ผมอธิบายอย่างนี้ ว่าถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรมีทุเรียนต้นสมบูรณ์มีใบสามชั้น คำว่าใบสามชั้นก็คือมีต้นใบสมบูรณ์มีรูปทรงเป็นละมิดมองไปแล้วเห็นก้านกิ่งก้านสาขาแค่เพียงเล็กน้อย ในพื้นที่ใบตรงนี้แหละครับเป็นแหล่งที่จะเป็นโรงครัวที่จะนำมาผลิต คุณภาพของผล ถ้าเราวัด เส้นผ่าศูนย์กลางจากโคนต้นด้านหนึ่งผ่านลำต้นตรงกลางไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง เราวัดได้เท่าไหร่ อย่างยกตัวอย่างเช่น สิบ เมตร ทุเรียนต้นนี้มีคุณภาพใบที่ดี สมบูรณ์มาก เราหรือเราเรียกว่าใบสามชั้น เราจะไว้ผลได้ตั้งแต่ เก้า ผลต่อเมตร หรือ สิบ ผลต่อเมตร แปด ผลต่อเมตรก็ได้ เท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้จะไว้ผลได้ แปดสิบ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ผล แล้วรูปทรงขนาดก็จะได้น้ำหนักตามเกณฑ์ คือ สองกิโลสาม ไปจนถึง สี่กิโลห้า ประมาณนี้ แต่ถ้า ทุเรียนต้นนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เมตร เรา มีคุณภาพใบแค่สองชั้น คือมองไปก็มีใบแต่ว่าไม่มาก มีกิ่งก้านสาขาที่มองเห็นกระจัดกระจาย ทุเรียนเหล่านี้เราจะไว้ได้แค่เพียง ห้าถึงหก ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร ดังนั้นทุเรียนต้นนี้ ถ้าคุณภาพใบแค่สองชั้น เราจะไว้ผลที่มีคุณภาพได้ก็คือประมาณ หกสิบ ผล ต่อต้น ก็คือหมายความว่า ห้า ผลหรือ หก ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร อันนี้คือหลักหลัก ในการประมาณประเมินโดยคำนวณ แต่ถ้าเราพบว่าคุณภาพใบทุเรียนของเรานั้นมันไม่ดีเลย ใบน้อยใบบางมองไปก็เห็นแต่กิ่งก้านสาขาบางครั้งก็ เห็นแต่ลำต้น ทุเรียนเหล่านี้เราจะไว้ได้แค่ สามถึงสี่ ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรดังนั้นทุเรียนต้นนี้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตรเราก็จะไว้ได้แค่สามผล สามสิบผล สามสิบห้าผล ถ้าเราฝืนไว้ล่ะพี่น้องเกษตรกรครับถึงท่านจะฝืนยังไงเขาก็เลี้ยงไม่ไหวเขาก็จะต้องร่วงหรือฝ่อแห้งไปอันนี้คือหลักในการคำนวณ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหลักที่จะใช้เป็นสูตรสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่าเรามีเทคนิคในการจัดการอีกว่า ถ้าท่าน จะไว้ผลผลิตให้มากกว่าปกติ เราก็จะต้องรีบสร้างใบขึ้นมา ทุเรียนหลังจากออกดอกก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่นหรือดอก กำลังจะบานก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่นหรือระยะไข่ไก่ก็จะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่นหรือ ทุเรียนอายุ ห้าสิบหกสิบ วันเขาจะแตกใบอ่อนหนึ่งรุ่นซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญที่เราจะไว้ได้และเป็นช่วงที่ ผลทุเรียนเมื่อหลังจากผ่านดอกบานไปแล้วห้าสิบวัน เขาสู่ระยะปลอดภัย เมื่อเขาสู่ระยะปลอดภัยก็คือแค่บิดเบี้ยวแต่ไม่หลุดร่วง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเกิดใบอ่อนขึ้นมาหรือโรงครัวอีกหนึ่งโรงอาจจะแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะแตก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือปริมาณใบอ่อนเนี่ยเท่าไหร่ก็ตามเถอะครับ นั่นคือสิ่งที่เราสามารถจะนำมาชดเชยได้ เช่นท่านต้องการแบกผลทุเรียนให้มากขึ้นกว่าปกติเพราะปีนี้ทุเรียนมันมีน้อย เมื่อเขาแตกใบอ่อนเราก็ต้องสร้างคุณภาพใบและคุณภาพของผลควบคู่กันไปเราก็จะสามารถที่จะไว้ผลผลิตจำนวนมากขึ้นได้ นี่คือเทคนิคที่เราจะนำมา จัดการหรือแก้ไขกับกรณีที่เราจะเพิ่มผลผลิต แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำสารเราประมาณแล้วว่าเราจะตัดแต่งเอ่อโทษนะครับเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงเวลานี้ ทุเรียนเราได้ร้อย สิบสามวันร้อยยี่สิบวันร้อยอะไรก็แล้วแต่ เราคำนวณว่าเราจะต้องเก็บเกี่ยวตรงนี้เพราะว่าเรามีการตกลงราคาแล้ว ดังนั้นในส่วนของเทคนิคตรงนี้ก็จะต้องกลับมาวางแผนอีกว่า เราจะต้องทำการเก็บเกี่ยวให้อยู่ในกรอบเวลาที่เรากำหนด ดังนั้นเมื่อทุเรียนห้าสิบวันเราก็จะต้องสร้างเนื้อ คือใช้ไนโตรเจนสูงสร้างแป้งคือใช้โพแทสเซียมสูงสร้างสีนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยในส่วนของแมกนีเซียมซัลเฟอร์กำมะถัน เราต้องสร้างเนื้อก็เป็นแคลเซียมโบรอน เราต้องสร้างคุณภาพของเนื้อให้มีแป้งมากก็เป็นโมลิบดีนัม นั่นคือการให้ธาตุอาหารจะเป็นทางดินของทีมเกษตร หรือกลุ่มอาหารเสริมในรูปเม็ด หรือจะเป็นอาหารเสริมทางใบก็แล้วแต่ เราก็จะต้องให้ตั้งแต่ทุเรียน ห้าสิบ วันขึ้นไป เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในกรอบเวลา อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง แต่ก็ต้องย้ำว่าถ้าผลผลิตปรับพอดี การสุกแก่ก็จะเร็ว ถ้าผลผลิตไวมาก การสุกแก่จะช้า ดังนั้นท่านที่วางแผนการตลาดก็จะต้องทำการให้ปัจจัยเพื่อเร่งที่จะเก็บเกี่ยว อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าคุณภาพอยู่ที่เปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งตามราชการ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าหมอทุเรียนไปส่งเสริมการทำทุเรียนอ่อนอีก ก็โดนตำหนิมาสมัยก่อนเนี่ยเยอะ เพราะผมไม่ได้ยึดมั่นกับตัวเลขที่ทางราชการเขากำหนดไว้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั้นโดยประมาณ แต่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งยืนยันได้คือเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้ง เราเคยทำงานเรื่องนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสาม วันเรายังเก็บเกี่ยวได้ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้มาทีนี้ก็มาถึงตัวพี่น้องเกษตรกรว่าแล้วท่านจะตัดสินใจอย่างไรในการตัดแต่งผล ผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนให้เป็นสูตรสำเร็จง่ายๆต่อการตัดสินใจ คือเรื่องนี้เนี่ยเรามีงานศึกษาอยู่แล้วเป็นคำตอบ การตัดแต่งผลครั้งที่หนึ่งนั่นก็คือโดยธรรมชาติทุเรียนที่อยู่ในกลุ่ม ผลที่ได้รับการผสมเกสรสมบูรณ์จะโตเร็ว และเขาก็จะดีดผลข้างๆออกไป แต่บางสวนเราใช้ปัจจัยไปเสริม เขาไม่ยอมสลัดออก เราก็จะไปแต่งครั้งที่หนึ่งคือลูกบิดลูกเบี้ยวลูกงอ คือถ้าเรามีเหลือนะครับ ถ้าไม่มีเราก็จำเป็นต้องไว้สำหรับปีนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่หนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ได้กำหนดปริมาณอะไรครับ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะไปแต่งในลักษณะผลที่ไม่ได้คุณภาพ เราก็จะเหลือผลที่มีคุณภาพไว้ นี่คือครั้งที่หนึ่งผลขนาดเล็กขนาดลูกหมาก ไข่นกกระทา เสร็จแล้วหลังจากนั้นครั้งที่สองก็คือประมาณ สามสิบ วัน ไข่ห่าน ไข่ไก่ไข่ห่าน ตรงนี้แหละครับมันเป็นหลักสำคัญว่าถ้าสมมุติว่าทุเรียนต้นนี้ เราจะไว้ ห้าสิบ ผล เราควรจะไว้ผลเท่าไหร่ นี่คือประเด็นในชุดนี้ ผมย้ำแล้วว่ามันจะมีสองแนวทาง พี่น้องเกษตรกรที่เป็นกลุ่มผู้ที่วางแผนกำหนดการเก็บเกี่ยวชัดเจน ท่านที่กำหนดเวลา ท่านที่ต้องการควบคุมการเก็บเกี่ยว ส่วนใหญ่ คำแนะนำจะบอกว่าแต่งขาดคำว่าแต่งขาดก็คือเช่นเราจะไว้ห้าสิบผลเราก็แต่งเหลือหกสิบผล พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ต้องระวังนะครับ ท่านไปรับข่าวข้อมูลมาท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองผมย้ำว่ากรณีนี้ ถ้าท่านจะแต่ง ไว้ห้าสิบท่านแต่งเหลือหกสิบ ท่านจะต้องสามารถที่จะควบคุมคุณภาพใบได้คือจะต้องไม่มีการแตกใบอ่อนภายในระยะเวลานี้สองสัปดาห์นี้ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการหลุดร่วงทันทีถ้า เราไปตัดแต่งผลทิ้งออกไปพลังงานเหลือเขาก็จะย้อนตีกลับไปที่ใบใบอ่อนเดินผลผลิตก็จะร่วงแต่ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านควบคุมใบอ่อนได้ คือหลังจากตัดแต่งแล้วภายในสองสัปดาห์ไม่มีการแตกใบอ่อนเพราะมันจะเข้าอายุประมาณห้าสิบวันหลังดอกบาน ท่านทำได้ครับ นี่คือหลักการที่นำมาประกอบแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจ เราจะไว้เท่าไหร่ล่ะ เราต้องการที่จะไว้ทุเรียนอันนี้ห้าสิบผล ส่วนใหญ่แล้วเราจะไว้เป็นประมาณสามเท่าครับ ก็คือหมายความว่าเราจะต้องไว้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผล สามเท่าของจำนวนผลเป้าหมายที่เราต้องการไว้ หรือ เราไม่ต้องไปนั่งนับขนาดนั้นก็คือเอาไว้จำนวนมากผลสวยไว้จำนวนมากไว้ก่อน แต่โดยหลักการที่เรามีงานทดลองศึกษาวิจัยเนี่ยเอาไว้เป็นจำนวนสามเท่า ก็คือห้าสิบไว้หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นกิ่งนี้เราจะไว้สามผล นะครับ เราก็จะต้องคำนวณว่าสามเท่าของกิ่งนี้ก็คือสาม สาม เก้าเราก็จะไว้ทั้งหมดเก้าผล ในจำนวนเก้าผลเหล่านี้เขาจะมีส่วนไปช่วยในการดึงพลังงานมามาช่วยกันเลี้ยงตัวเองทุเรียนเป็นผลรุ่นเดียวกันเขาจะอยู่ร่วมกันได้เราจะวัดต่อกิ่งต่อต้นก็ได้แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นกิ่งเนี่ยเราจะดูง่ายแต่จำนวนผลจะเกินมาก ถัดมาพอไปถึงในระยะ ผลห้าสิบวันหลังดอกบาน เราตัดแต่งขาดได้เลยครับในช่วงการโยงการค้ำยันค้ำโยงการโยงผล อย่างเช่นเราจะไว้ห้าสิบผล เราก็ตัดแต่งเหลือแค่ห้าสิบห้าผลอาจจะเหลือเผื่อไว้ก็ได้ครับถ้าเราคิดว่าคุณภาพใบเราดีถ้าคุณภาพใบเราไม่ดีเราก็ไว้แค่ห้าสิบผล ก็อยากจะนำสรุปนะครับว่ากรณีการไว้ผลเป็นกลุ่ม จะทำให้คุณภาพรูปทรงของผลดี การไว้ผลเป็นกลุ่มที่อยู่ในกิ่งใหญ่จะทำให้กลุ่มนั้นมีการเจริญเติบโตที่ดีแต่ถ้าเป็นปลายกิ่งเราไม่ควรจะไว้เป็นกลุ่ม ในจำนวน ปริมาณผลที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราต้องการเพิ่มปริมาณผลเราจะต้องเพิ่มปัจจัยเพิ่มการบำรุงน้ำธาตุอาหารหลักธาตุรองธาตุเสริมทั้งทางดินและทางใบ บางครั้งเราอาจจะเห็นภาพว่า ด้านที่มีผลผลิต คุณภาพใบอาจจะไม่ดีพอแต่เขาก็ยังสามารถที่จะดูแลผลผลิตต่อไปได้จนกระทั่งเก็บเกี่ยวเพราะเนื่องจากปีนี้มีผลผลิตน้อย ในขณะเดียวกันถ้าวางตำแหน่งของผลกระจาย ท่านสามารถวางได้ตั้งแต่ปลายกิ่งกลางกิ่งนะครับเพียงแต่ในลักษณะดังกล่าวนั้น เราอาจจะต้องประเมินในเรื่องของการค้ำโยงเป็นประเด็นหลัก อย่างไรก็ตามครับผลผลิตน้อยเราคงต้องเพิ่มแรงงานเทคนิคการจัดการเข้าไปโดยละเอียด นี่คือประเด็น ในส่วนของเช้าวันนี้สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ